เออนี่เป็น
ค่ะยังมีอีกที่หนึ่งไหมคุณเป้ที่อยากจะไปเที่ยวตรุษจีน
ใช่ใช่ เออมีที่หนึ่งจะมาแนะนำเพราะว่าที่เนี่ยเขาเตรียมจัดงานตรุษจีนเป็นครั้งแรกก่อนหน้านี้ไม่เคยจัดเลยนะฮะ
ค่ะ
อยู่ที่ตำบลปากเพรียวอำเภอเมืองสระบุรีครับท่านผู้ชมฮะก็อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับทางเทศบาลเมืองสระบุรีเขาจัดงานตรุษจีนกันเป็นปีแรกนะครับเอาใจพี่น้องคนไทยเชื้อสายจีนในพื้นที่จริงๆที่สระบุรี คนไทยเชื้อสายจีนเยอะนะ
ค่ะ
ก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยจัดมาปีนี้จะเต็มจัดใหญ่นะฮะปิดถนนแล้วมีเดินขบวนแจกส้มมงคลส่งความสุขด้วยนะครับมีการแสดงมังกรตื่นตาตื่นใจมากๆเลยนะครับซึ่งท่านนายกเชนนายกเทศมนตรีเมืองสระบุรีท่านวางแผนเลยนะว่าเดี๋ยวจะจัดงานตรุษจีนให้เป็นงานประจำปีด้วยนะครับมีเสียงสัมภาษณ์หน่อยนะครับ
ค่ะ
ก็เริ่มแล้วนะครับงานเทศกาลตรุษจีนปากเพียวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับซึ่งปีนี้ทางเทศบาลเมืองสระบุรีได้จัดขึ้นมาเป็นปีแรกร่วมกับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนนะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องที่รับชมรายการนะครับมาเที่ยวชมงานเทศกาลตรุษจีนเมืองปากเพียวนะครับผมเชื่อว่ายิ่งใหญ่ไม่แพ้จังหวัดอื่นๆนะครับก็มีร้านค้ามากมายมีกิจกรรมมากมายในงานนะครับมีการแสดงแล้วก็ร้านค้าที่มาจำหน่ายสินค้าพื้นเมืองแล้วก็รวมถึงอาหารอร่อยๆนะครับประจำเมืองสระบุรีนะครับวันเสาร์ในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์นะครับก็จะมีการประกวดหนูน้อยอ่างเปานะครับแล้ววันที่ สิบเอ็ด ก็มีการเดินแฟชั่นโชว์นะครับได้รับเกียรติจากมิสแกรนด์สระบุรีแล้วก็มิสแกรนด์กรุงเทพนะครับได้มาร่วมเดินแบบในชุดเสน่ห์วัฒนธรรมจีนนะครับเป็นการเดินแบบกิตติมศักดิ์แล้วก็มีการประกวดมิสซิสซิลเวอร์ปากเพียว สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็ได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนเข้าร่วมแข่งขันแล้วก็มาร่วมเดินแบบกิตติมศักดิ์จำนวนมากครับขอเชิญชวนเที่ยวชิมช็อปกันเยอะๆนะครับ
อ่านี่นะฮะฝากเอาไว้ตรุษจีน
ค่ะ
ของดีของเมืองปากเพรียวนะครับอำเภอเมืองสระบุรีนะครับท่านผู้ชมงานจัดสองวัน
ค่ะ
คือวันนี้และวันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะครับ
ค่ะ ก็ไปเที่ยวกันได้นะคะ
ใช่ฮะ